ที่เห็นนี้เป็นหอมแบ่งที่เราได้เพาะจากเมล็ดค่ะ ถ้าเราไม่มีพื้นที่นะคะเพื่อนๆเราปลูกในกระถางพลาสติกก็ได้ค่ะ หรือจะปลูกในถุงดำก็ยังได้นะคะ ให้ผลผลิตดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดหอมแบ่งนะคะ ลักษณะของเมล็ดหอมนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ในการเพาะหอมแบ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็จะเอาเมล็ดแช่น้ำก่อน เราจะแช่ในน้ำอุ่นนะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็จะเอาเมล็ดมาบ่มค่ะ ค่ะ ในแก้วนี้นะคะ ก็มีน้ำอุ่นนะคะ เราก็เทเมล็ดใส่ลงไปเราทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ พรุ่งนี้เราจะนำมาบ่มค่ะ หลังจากที่เราเอาเมล็ดหอมแบ่งแช่ในน้ำอุ่นหนึ่งคืนค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะนำมาบ่มนะคะ แล้วก็เทน้ำออก เราจะนำมาบ่มในกล่องพลาสติกนี้ค่ะ ก็ใส่กระดาษทิชชู่ไว้ข้างในเนาะนะคะ แล้วก็พรมน้ำก่อนที่เราจะเอาเมล็ดใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พรมน้ำ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดหอมแบ่งนะคะ ที่แช่แล้วเนาะ ใส่ลงไป ถ้าเราเกลี่ยเมล็ดหน่อยก็จะดีค่ะนะคะ จะได้กระจายไปทั่วๆเนาะ แล้วก็ใช้มือก็ได้เนาะ เกลี่ยเมล็ดไปทั่วๆเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่พับลงมาค่ะ ก็พรมน้ำอีกนิดนึงนะคะ พรมให้พอชุ่ม หลังจากนั้นเราก็เอาฝาปิดค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในที่อุ่นๆค่ะ แล้วก็รอจนกว่าเมล็ดจะงอกนะคะ หลังจากที่เราบ่มเมล็ดหอมไว้สามวันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเมล็ดหอมแบ่งนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เราจะเพาะหอมแบ่งเราในถาดหลุมนี่ค่ะ ดินที่เราใช้เพาะนะคะเพื่อนๆ เป็นดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นสีขาว ได้มาจากหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งนะคะ หลังจากที่ผ่านกระบวนความร้อนสูง หินนี้ก็พองตัวเนาะ คล้ายกับเม็ดโฟมแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีลักษณะเบามากเลยนะคะ เราก็เอามาผสมนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ มันจะเบามากเลยเหมือนเม็ดโฟมจริงๆค่ะ แล้วก็มาผสมกับดินเนาะ ดินนี้เราซื้อมาเป็นดินสำเร็จเนาะ มันจะมีพีทมอสอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผสม แล้วมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เพอร์ไลท์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะคะ มันจะช่วยระบายน้ำระบายอากาศได้ดี เราก็ชอบนำมาผสมกับดินในการเพาะต้นกล้าค่ะ ทำให้ต้นกล้าเราเจริญเติบโตดีนะคะ รากไม่เน่า รากเดินดี แข็งแรงค่ะ ก็เอาดินนะคะ ใส่ลงไปในถาดหลุม มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราใส่ดินเนี่ย เราจะใส่ ต่ำลงจากขอบนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเมล็ด ของหอมที่งอกแล้วเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะเอาดินกลบ มันก็จะมีพื้นที่นะคะ เหลือให้ดินกลบเนาะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำก่อนที่เราจะเพาะเมล็ดค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะเนาะ เมล็ดก็พร้อมนะคะ เราก็เอา พลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัก เมล็ดออกมา หรือจะใช้มือก็ได้ค่ะ ก็เกลี่ยไปให้ทั่วๆนะคะ อันไหนสะดวกก็เอาแบบนั้นก็ได้ หรือใช้มือก็ได้นะคะ เราใช้มือหยิบ มาก็ได้นะคะ แล้วก็กระจายเมล็ดให้ไปทั่วๆ มันค่อนข้างจะหยิบยากเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะออกมาแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ใช้ แท่งพลาสติก นะคะ เอาออกมาแบบนี้ก็ได้ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดนะคะเพื่อนๆเราก็เอาดินกลบข้างบนค่ะ ก็กลบบางๆค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไวนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะเอาถาดครอบข้างบนนะคะ อันนี้ก็เป็นถาดพลาสติกรีไซเคิลค่ะ แล้วก็ครอบไว้แบบนี้นะคะ มันก็จะช่วยเร่งให้เมล็ดหอมแบ่งเรางอกไวค่ะ หลังจาก ห้า วันค่ะเพื่อนๆ เราก็สามารถมองเห็นหอมแบ่งเริ่มงอกออกมานะคะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดหอมแบ่งได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เมล็ดหอมแบ่งเรางอกแล้วค่ะ งอกทุกหลุมเลยนะคะ ยี่สิบหก วันหลังจากที่เราเพาะเมล็ดหอมแบ่งค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาปลูกหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งนี้เป็นหอมที่เราได้เพาะจากเมล็ดค่ะ ตอนนี้ก็มีอายุได้หนึ่งเดือนกับสี่วันนะคะ เราก็จะมาปลูกกับผักอื่นๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคไวรัสระบาด เราก็อยากปลูกผักทานเองเนาะ หอมแบ่งก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หอมแบ่งเราที่เพาะจากเมล็ดนะคะ เราก็จะเอามาปลูกในถุงพลาสติกสีดำนี่ค่ะ ในการเอาหอมแบ่งออกมานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆบีบตรงก้นของถาดหลุมนะคะ อีกมือหนึ่งเนี่ยก็ดึงกล้าออกมา ค่อยๆดึงออกมาค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ระบบรากดีมากเลยค่ะ ในการที่เราเพาะในถาดหลุมเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราเอาไปปลูกเนี่ยแล้วก็เอาไปปลูกทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ เราก็ไม่รบกวนรากนะคะ มันก็จะเจริญเติบโตไวค่ะ การปลูกก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขุดหลุมเนาะ แล้วก็เอาหอมแบ่งนะคะ ปลูกลงไปค่ะ เสร็จแล้วกดดินรอบๆเบาๆค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ในวันที่สองพฤษภาคม หอมแบ่งเราก็โตได้เท่านี้ละค่ะ พามาดูหอมแบ่งเราในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราพามาอัปเดตหอมแบ่งที่เราเพาะจากเมล็ดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะ หอมแบ่งเราที่เพาะจากเมล็ดได้ผลดีมากค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพื้นที่ปลูกผักนะคะเพื่อนๆ การปลูกในกระถางก็ให้ผลดีค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะจะปลูกในถุงพลาสติกสีดำก็ให้ผลดีเช่นเดียวกันค่ะ หอมแบ่งเราทั้งในกระถางพลาสติกและในถุงดำมีสุขภาพดีค่ะ ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะแล้วนะคะ เราก็สามารถเก็บไปปรุงอาหารได้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปค่ะ